สำหรับนักวิจัยหรือนักศึกษาที่ทำงานวิชาการนะครับ เราจะมาดูกันว่ามันมีวิธีการใหม่ๆ ที่จะช่วยจัดการงานของตัวเองได้ยังไง โดยใช้ระบบที่เรียกว่าผู้ช่วย AI ครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่ได้มาเพื่อเขียนงานแทนเรานะ แต่มาเพื่อเป็นเหมือนผู้ช่วยให้เราคิดได้เป็นระบบมากขึ้น เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันเลย เคยเป็นกันไหมครับ อาการแบบว่าเปิดหน้าเอกสารเปล่าๆขึ้นมา แล้วก็นั่งจ้องมันอยู่อย่างนั้น ทุกอย่างมันดูขาวโพลนไปหมด ไม่รู้เลยว่าจะต้องเริ่มพิมพ์อะไรลงไปก่อนดี แล้วปัญหามันก็ไม่ได้มีแค่นั้นใช่ไหมครับ บางทีหัวข้อก็ยังดูเบลอๆ คลุมเครือ อ่าน paper ไปตั้งหลายฉบับก็ยังจับประเด็นหลักไม่ได้สักที พอจะหาข้อมูลเพิ่ม อ้าว กลายเป็นว่าหลงทางอยู่ในทะเลข้อมูลไปแล้ว หรือบางทีเอกสารมันเยอะเกินไปจนรู้สึกท่วมท้นไปหมด สุดท้ายก็มาเครียดตอนที่ต้องส่งข้อเสนอโครงการอีก แต่จะบอกว่าใครที่เจอปัญหาพวกนี้นะครับ ไม่ได้เจออยู่คนเดียวแน่นอน ทีนี้เรามาดูทางออกของปัญหาพวกนั้นกันครับ นั่นก็คือแนวคิดของผู้ช่วย AI หรือถ้าจะให้เรียกง่าย ๆ ก็คือ ระบบช่วยคิดนั่นเองครับ ต้องขอย้ำตรงนี้เลยนะว่านี่คือระบบที่เข้ามาช่วยจัดระเบียบความคิดของเรา ไม่ใช่เครื่องมือที่จะมาเขียนงานแทนเรานะครับ ประเด็นสำคัญเลยที่ต้องเคลียร์กันให้ชัดเจนก็คือ ผู้ช่วย AI เนี่ยเขาไม่ได้เขียนแทนเรา หรือว่าคิดแทนเรา ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นมันอาจจะเสี่ยงเรื่องการคัดลอกผลงานได้ใช่ไหมครับ แต่หน้าที่จริง ๆ ของมันก็คือ 1 เลย คือช่วยให้เราคิดอย่างเป็นระบบมากขึ้น 2 คือช่วยตั้งคำถามที่มันคมขึ้น เฉียบขึ้น และ 3 คือทำให้ภาพรวมของกระบวนการทำงานของเราเนี่ยมันเร็วขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย โอเคครับ ทีนี้เราลองมาจำลองสถานการณ์กันดีกว่าว่า ถ้าในชีวิตจริงของนักวิจัยคนหนึ่งเนี่ย ใน 1 วันเราจะเอาผู้ช่วย AI พวกนี้มาปรับใช้กับงานของเราได้ยังไงบ้าง อ่ะ เริ่มต้นวันทำงานมาเลย สมมุติว่ายังรู้สึกมึนๆ ตื้อๆ ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดี เราก็สามารถใช้เจ้า Prompt Blueprint Bot ได้เลยครับ แค่เราใส่หัวข้อกับสิ่งที่เราต้องทำในวันนี้เข้าไปเนี่ย บอทมันก็จะสร้างชุดคำสั่งที่เป๊ะมากๆ มาให้เลย 5 แบบเอาไปใช้กับ ChatGPT ได้ทันที คราวนี้ก็เริ่มวางโครงร่างหา keyword ได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาคิดเอง พอเราเริ่มมีไอเดียคร่าวๆแล้ว แต่ว่ามันยังดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ตรงนี้แหละครับ Thesis and Research Coach Bot จะเข้ามาช่วยได้ดีมาก มันจะทำตัวเหมือนเป็นโค้ชเลยครับ คือจะยิงคำถามสำคัญสำคัญมาให้เรา 10 ข้อ ที่เราต้องตอบให้ได้เกี่ยวกับหัวข้อของเรา จากนั้นมันก็จะสรุปคำตอบพวกนั้นออกมาเป็นโครงร่างเบื้องต้นให้เลยทำให้เราเห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นมาก แล้วสมองก็จะโล่งขึ้นเยอะเลยครับ โอเค พอมาถึงขั้นตอนการทบทวนวรรณกรรม ที่เราไม่ได้อยากได้แค่การค้นหาแบบผิวๆ แต่เราต้องการการค้นหาที่มันลึกจริง ๆ Deep Research Prompt Generator Bot ตัวนี้จะช่วยได้มากเลยครับ มันจะช่วยสร้าง keyword แล้วก็มุมมองในการค้นหาที่มันหลากหลายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นจากทฤษฎีหลักๆ จากตัวแปร หรือจากงานวิจัยใหม่ๆ ในช่วง 5 ปีหลังสุดทำให้เรามีโอกาสเจอเอกสารที่มันตรงประเด็น แล้วก็ลึกซึ้งกว่าเดิมเยอะเลย พอเราอ่าน paper ไปหลาย ๆ ฉบับแล้วเป็นไงครับ ความสับสนมักจะเริ่มมาเยือนใช่ไหมครับ ในหัวมันจะเริ่มตีกันไปหมด ตรงนี้แหละครับที่ Literature Review Assist Bot จะเป็นพระเอกเลย แค่เราส่งโน้ตที่เราสรุปสรุปไว้ไปให้มัน มันจะช่วยจัดกลุ่มข้อมูลทั้งหมดเป็นธีมต่างๆ พร้อมกับทำเป็นตารางเปรียบเทียบให้ด้วยทำให้เราเห็นภาพรวมได้ทันทีเลยว่า ใครทำอะไร ผลเป็นยังไง มีช่องว่างตรงไหนบ้าง คือเราจะไม่จมอยู่กับกองเอกสารอีกต่อไป เพื่อป้องกันไม่ให้เราค้นคว้าไปเรื่อยๆ จนหลงทางหรือว่าออกทะเลไปไกลนะครับ เจ้า Deep Research Assist Bot เนี่ยจะเข้ามาช่วยสร้าง Research Roadmap หรือแผนที่การเดินทาง 7 วันให้เราเลยครับ มันจะระบุไว้ชัดเจนเลยว่าในแต่ละวันเราต้องหาอะไร และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ มันจะมีเกณฑ์บอกด้วยว่าเมื่อไหร่ที่เราควรจะหยุดหาข้อมูลแล้ว เพื่อไม่ให้เราฟุ้งซ่านไปกับข้อมูลที่มันมากเกินความจำเป็นนะครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของวันแล้วครับ คือการเตรียมเอกสารสำคัญสำคัญ อย่างเช่นข้อเสนอโครงการวิจัย หรือเอกสารขอจริยธรรมการวิจัย Research Proposal and Ethics Bot จะช่วยสร้างโครงสร้างเอกสารที่ครบถ้วนตามหลักวิชาการมาให้เลย ตั้งแต่ความเป็นมา วัตถุประสงค์ วิธีวิจัย ไปจนถึงประเด็นทางจริยธรรมทำให้หน้าที่ของเราเหลือแค่การเติมรายละเอียดในส่วนต่างๆ ซึ่งอันนี้ดีมากนะ เพราะมันช่วยลดโอกาสที่จะโดนตีกลับมาให้แก้ไขได้เยอะเลยครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเห็นการทำงานทีละขั้นตอนไปแล้ว ทีนี้เราลองถอยออกมาดูภาพใหญ่กันบ้าง ว่าผลลัพธ์โดยรวมของการที่เรามีระบบช่วยคิดที่ดีเนี่ยมันเป็นยังไง นี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการใช้เวลาน้อยลง แต่ยังรวมถึงความเหนื่อยล้าทางสมองที่ลดลงด้วย เพราะเราไม่ต้องคิดทุกอย่างอยู่คนเดียวไงครับ พอทิศทางมันชัดเจนขึ้น ความคิดมันก็คมขึ้น มีโฟกัสมากขึ้น และผลที่ตามมาคืออะไรครับ ก็คือไฟและกำลังใจที่จะทำงานในวันต่อๆไปมันมาเองเลย และนี่อาจจะเป็นบทสรุปที่ทรงพลังที่สุดเลยครับ คือการมีผู้ช่วยที่ดีเนี่ย มันจะเปลี่ยนความรู้สึกจากงานวิจัยที่เหมือนจะคุมเราอยู่ตลอดเวลา ให้กลายเป็นงานที่เราคุมอยู่ได้ ซึ่งความรู้สึกนี้มันสำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับคนทำงานวิจัย มาถึงตรงนี้ หลายๆ คนน่าจะเริ่มสงสัยแล้วล่ะครับว่า เอ๊ะ แล้วในแพ็คที่ว่าเนี่ย มันมีเครื่องมืออะไรให้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ใน Research Bots Bonus Pack นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยผู้ช่วย AI ทั้งหมด 6 ตัวนี้เลย ซึ่งจะเห็นว่ามันครอบคลุมขั้นตอนการทำงานวิจัยที่สำคัญสำคัญไว้หมดแล้ว ตั้งแต่การเริ่มต้นไปจนถึงการเตรียมส่งเอกสารเลยทีเดียว สำหรับรายละเอียดราคานะครับ ก็มีให้เลือกทั้งแบบซื้อแยกเป็นตัวตัวๆไป หรือว่าซื้อเป็นแพ็คก็ได้ ซึ่งในช่วงนี้มีข้อเสนอพิเศษ 12.12 สำหรับแพ็ค 3 ชิ้น แล้วก็แพ็ค 6 ชิ้นด้วยค่ะ โดยข้อเสนอนี้จะมีถึงแค่วันที่ 14 ธันวาคม และจำกัดสำหรับ 20 ท่านแรกเท่านั้นนะครับ แต่มีข้อควรจำที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือบอทพวกนี้เนี่ยเป็นแค่เครื่องมือช่วยจัดระบบความคิดของเราเท่านั้น มันไม่ได้เขียนงานแทนเราแบบสำเร็จรูป ดังนั้นผู้ใช้งานยังคงเป็นเจ้าของผลงาน 100%และต้องรับผิดชอบในการตรวจสอบและอ้างอิงทุกอย่าง ตามกฎเกณฑ์ของสถาบันตัวเองเสมอครับ สุดท้ายนี้ลองจินตนาการตามดูนะครับว่า ถ้ามีผู้ช่วยที่คอยจัดระบบความคิดดีๆ แบบนี้อยู่ข้างๆ กระบวนการทำงานวิจัยที่เคยรู้สึกว่ามันยุ่งยากซับซ้อน มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ขนาดไหน